ศพมาไหนศพมาไหน
ศพดึงศพดึงศพเพื่อน
ตายเหรอ
ปืนกลางไฟยิงอยู่พี่ช้างพี่ช้างเลย
พี่ไปทำปืนให้
กลับมา
ขึ้นมาเล่นบนถนนที่ว่าเลย
มึงไม่ชุบเพื่อน
ล้มล้มล้ม
พร้อมพร้อมลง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 ตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้ลงลงเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไม่เล่นอย่างเหลือเลยทุเล่
ไรไม่เป็นไร
มามามา มารวมเตะเตะ
เยอะดิ
เฮ้ยเพื่อนตายพี่คิมตายพี่คิมก่อนนะพี่คิมก่อนนะพี่คิมก่อนดึงศพดึงศพมา
แท็กขนาดนะ เอ็ม แปด แท็ก
กาศพหลังบ้านนะกาศพหลังบ้านกาศพหลังบ้าน
ส่งมาซ้ายส่งมาซ้ายล่างเนินอ่ะหยิบมาดิ
หาปืนนี่หาปืนนี่
มีปืนอยู่หยิบมาเลย
ฉากตามกันมาฉาก
ศพมาไหนศพมาไหนศพมาไหนปืนก็พังสวยมากปืนล้มปืนล้ม
เอาเอาเอาศพมานี่นะ
ค่อยเล่นบอลนะ
ซ้ำพี่ตอนซ้ำ
นี่นี่นี่แก้แก้ดิกดิกดิกเอาให้อยู่ดิกดิกสวยมากดิก
ไอ้ดิกพี่ตอสไอ้เหี้ยมึงตีมันเนี่ย
ปืนล้มสองไอ้เขาบอกเขาบอกไปที่เพื่อน
วอสิบหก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 
แป๊บแป๊บแป๊บล้วงโดนล้วงแป๊บนึงแป๊บนึง
หาปืนนี่หาปืนนี่
อุ้ยสวย โทษว่ะ โทษว่ะพี่ ต้องชุบเพื่อนว่ะ
ตาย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 
ศพไม่มีเลยช่วยดึงหน่อยดิ
มา
ดันขึ้นมาพี่ตอสดันขึ้นมาพี่
บ้านเคลียร์หลังบ้านเคลียร์
ดันขึ้นมา
บ้านเขาเพื่อนเกิดหมดแล้ว
เอาศพมาดิ
เพื่อนเกิดหมดแล้ว
ศพดึงศพดึงศพเพื่อนดึงศพเพื่อน
ศพมาด้วยเฮ้ย
ทางทางทางเพื่อนขวาสวยทาง
เอาศพไปดิเอาศพไปกักเอาศพไปกักเอาศพไปกักเฟกตีไปเลยตีไปเลย
ล้มหมดล้ม
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้เฟกตีไปเลย
ปืนหน่อยบนรถ
ตีไปตีไป
ดิกเพื่อนตายดิก
มาแพ็คหน่อยมาแพ็คใหญ่แย่
ชินชินชิน
กูนะปืนมัน
โดนล้มทางถนน
ปืนลงมาขวาส่งมาบ้านเรา
อย่ามือว่างอย่ามือว่าง
ไปหาพี่ตอนหน่อย
หลังเนื้อ
ปืนหลังบ้านเรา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 เอาสแตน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 
พี่ยิงเลยผมดัน
เอามากันพี่ตอนพี่พอตีไปเรื่อยๆพี่
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มมาปืนนี้
ไปกูไปกูถึงกูถึงกูถึง
มันอยู่หลังรั้วปืนอยู่หลังรั้ว
ชุบหลังบ้านนะ
เล่นหน่อยฉางตายอย่างงี้
นี่กดยาวนะนี่กดยาว
ไอ้ล้มสองล้มสองล้มสอง
มาเล่นหน่อยมาเล่นมาเล่น
สแตนลุกนิกสแตนลุก
นิ้งหน่อยฟังอันนี้หน่อย
เล่นเล่นเล่นนี่เล่นหรือใครวะ
ไอ้ดิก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 ยิงไปเลยดิกสวยมาก
โดนมันฟีดแป๊บนึง
ฉางเลยพี่ฉาง
หลังบ้านหน่อยมาเหยียบศพได้
ปืนก็ได้
บ้านไหนกับบ้านเอ้ยใครยิงกูวะ
กลับบ้านนี่กลับบ้านนี่กลับบ้านดิศพเยอะศพเริ่มเยอะ
ไอ้มีได้เพื่อนมีได้มีได้ปืนใครไล่ปืนไม่มีมีดิ
หลุดแล้วมันเริ่มมาหลุดแล้วมันเริ่มมาหลุดแล้ว
ปืนมันยิงอยู่นอกรั้วนะปืนมันยิงอยู่นอกรั้วนะ
ไม่เป็นไรเอามีดิ
รั้วรั้วรั้วซ้าย
นอกรั้วออกมาเล่นทางขวาได้
เฮ้ย
ออกมาเล่น
เกวงเกวง
ทำซ้ำซ้ำไป
ตัวกากไอ้สัตว์ขี้ข้า
พี่เอิร์ธจ๋าพี่
ควาย
ซ้ำไม่ตายนะกูบอกจริงนะมึงซ้ำกูไม่ตายนะ
ตายพี่เราดูดิ
เอาผ่านแดง
ไปเอ้ยอย่า
ผ่านแดงเหลือกูเล่นหน่อย
ไอ้แบบ
ไหนวะ
หนึ่งศพ
ผ่านแดงเล่นอยู่นะเห็นปะเพื่อนตายสอง
เหลือสิบเก้าเล่นยังไงให้เพื่อนเหลือสิบเก้า
ตรงมาตรงกลาง
หลังบ้านเราเนี่ยมามาฆ่า
ดึงดึงมาดิ
ตัวกากไอ้สัตว์
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
เอ้คุย
ใช่เหรอ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมันมันจะได้มีไฟขึ้นมาข้างบน
ไม่พอมือไม่พอตีน
ไอ้มอนไอ้มอนมาดิมันจะได้
เพื่อน
ไม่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 ช่วยไม่ช่วยไม่ต้องไม่ต้องปิดเลยปิดปิดเลยปิดเลยไม่ต้องเอา
เมื่อกี้ก็เห็น
ไม่ต้อง
อุ้มกันข้ามรั้วนะเมื่อกี้
ไม่ต้องเอาศพออกนะ
อุ้มกันในพุ่มข้ามรั้ว
ไม่เป็นไร
อย่างติ๋มเลยเฮีย
แต่ว่าได้มองไหมเนี่ยตรงกูเนี่ย
เอาได้หมดดิพี่เลน
ตัวไหนวะ
ฟอร์มเก่า
สองตัวนี้ไม่รู้ตัวไหน
ไอ้เหี้ยฟอร์ม
ชาช่วงต้นจ้าช่วงต้นจ้าช่วงต้นมันนอกอะไรใช่ปะล่ะกูรู้กูกูรู้กูรู้ช่วงต้นอ่ะช่วงต้นนอกอะไร
กระจอกมากไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยกระจอก
มันมันหมดแล้วเหรอมันจบแล้วเหรอมันหมดแล้วเหรอ
ตรงนี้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 
วันเดมอวันเดมอ
จบแล้ววะจบแล้ว
ฉีกฉีกซ้ายมาหน่อยฉีกซ้ายมาหน่อยระเบิดตรงขวาฉีกซ้ายมาหน่อยเออว้าวว้าว
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง
กลับมาหลังบ้านเนี่ยกลับมาหลังบ้าน
ปืนลมนะพี่เชพี่สามปืนลม
กูเองกูเอง
กูยิงกัดให้แล้วมากลับแล้ว
เอามางั้นชนเลยชนเลยต้องชน
ปืนล้มสอง
ชนเลยชนเลยชนเลยให้ส่งมาให้ส่งมาให้ส่งมาระเบิดนะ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 
กูโดนปูระเบิดขวดวะ
ยิงให้
โอ้ยเฮียเซล่า
วางวางวาง
ดึงสมาพี่คิมดึงมาดึง
ปืนปืนมันลุกนะปืนมันลุกนะ
กูล้ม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 
ศพมาเอาศพมาวางตรงไอ้ทาง
พี่กายพี่กายพี่กายโฟกัสขวาขวา
เอ้ยปืนปืนกดข้างหลังนะเพื่อน
ยิงหน่อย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 บ้านเรายิงหน่อย
ศพมาวางตรงบุ
ชุบอยู่ชุบอยู่
ดึงศพหน่อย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 พี่ฮังอย่าไปวัดพี่ฮัง
กูไม่ตายนะ
พี่ฮังไปเล่นบ้านดิอย่าอย่าไปวัดอย่าไปวัด
ตาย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 ดึงดึง
ดึงไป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 
ล้มอ่ะไอ้ดัง
แพ็กไว้แพ็กแพ็กไว้ก่อนแพ็กไว้ก่อนกลางไฟต้องแพ็กไว้ต้องแพ็กไว้
เฮ้ยไฟกลางหายนะไฟกลางหายนะไฟกลางไฟกลาง
วอเยอะวอเยอะวอเยอะ
ศิลากลับมาตรงกลาง
เฮ้ยช่วยตรงกลางหน่อย
ศิลากลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางเพื่อนกลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางเพื่อนกลับมาตรงกลางศิลากลับมาตรงกลางเพื่อนตรงกลางศิลาตรงกลางศิลาตรงกลางศิลาตรงกลางดูศพดูศพเลยดูศพเลยดูศพเลยดูศพใหม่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 ใครได้สวย
เฮ้ยคันให้คันให้กูหน่อยดิดิดิคันให้กูหน่อยเพื่อน
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย กูชุบนะกูชุบนะกูชุบแล้วนะคนนั้นน่ะกูชุบเพื่อนหน่อยกูชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ดีดีดี
เหี้ยเออ
ศพนะ
ค่อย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 ดันไปได้นะดันไปแลกกับเพื่อนเลยดันดันไปดันไปเลยดันดันดันไปเลยดันไปเลยดัน
ไปชุบ
ลงกูลงกู
เฮ้ยช่วยผมหน่อยตรงกลางพี่พี่
ยิงปืนให้หน่อยดิเฮ้ยอย่างเห็นปะบนบนเนินอ่ะ
พี่ต๊อดกูยิงไม่ถึงนะ
ตรงกลางนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งอ่ะปืนตายหนึ่ง
ล้มตายเหรอ
พี่ตอนนี้อยู่บ้านนะ
ตายก็ไม่ตายก็ไม่ตายขอเพื่อนก่อน
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตาย
ผมจะกลับไปหานี่นะ
มันตายหนึ่ง
ลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็ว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 
ไม่ตาย
แล้วนี่นี่กลับมากูกลับมา
ไอ้มึงดึงศพได้ตีเดี๋ยวดึงศพ
ปืนปืนกลางไฟยิงอยู่นะนี่
เล่นเล่นแลกบ้านดิแลกบ้านหน่อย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 กายก่อน
นี่หลังเข้านี่นี่หลังเข้านี่นี่
เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้เดี๋ยว
แลกบ้านปืนไปที่นี่ออกเลยพี่ช้างพี่ช้างเลย
เอาปืนนี้เอาปืนนี้
เดี๋ยวพี่ไปทำปืนให้เดี๋ยวพี่ไปทำปืนให้
กูยิงปืนให้
เคมี่เล่นตัวซ้ายเคมี่เล่นตัวซ้ายไป
ลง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 
กลาง
ตัดมาสวย
พี่ทำนี่ไปไปซไปซซ้ำไปซไปซ้ำ
โหลชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิใครอ่ะไอ้ดีป่ะ ชุบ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 
เอาปืนนี้
เฮ้ยมึงใครอ่ะหรือพังเลยอ่ะ
เอาเพื่อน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 
มองมองหากางเกงขาวหน่อยมองหา
เฮ้ยปืนปืนปืนเรา
นิกยิงขวาเลยนิก
ดีกับดี
ตบกักกลางไฟป่ะตบกักกลางไฟไหม
นะผมจุบก่อน
เออไม่ไม่กลับบ้านมาเลยมึงมึงเห็นซ้ายไหมเพื่อนโดนอ่ะเห็นไหมเพื่อนโดนโดนกักอ่ะ
กูกูมาช่วยอยู่
ใส่
ยิงหน่อย
ตรงกลางมันมัน
ยิงหน่อย
ปืนไม่อยู่กูก็บอกหนึ่งปืนไม่อยู่กูก็บอก
มามามาทำ
มากักบ้าน
สวย
บ้านมานะ
โอ้ยนิก
กลางไฟหน่อยยิงกลางไฟหน่อย
ไม่พูดอ่ะ
มึงใจ
เลี้ยงกลางไฟนิกเลี้ยงกลางไฟ
กางเกงมันเป็นสีเทาไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเถียงกันฆ่าก่อนฆ่าก่อนมึงกลับมาได้แล้ว
มาแพ็คดิมาแพ็คดิมาแพ็คดิเออมันน้อยแล้วมันน้อยแล้วมาดึงศพมาช่วยกันดึงศพหน่อยคนละมือ
ยิงยิงศพบ้านเรายิงยิงบ้านเราให้หน่อยลูกพี่สองตัวตรงบ้านเราอ่ะมันกำลังเกิดอ่ะ
หัวจิ้งเหลนในสัตว์
เพื่อนขันให้ตัวนึงอ่ะเล่นดิ
หัวอะไรเหี้ยหัวจิ้งเหลน
เพื่อนขันให้ไอวีเล่นดิ
กูยิงได้ไหม
เอาศพมาบ้านมันนะ บ้านมานะศพบ้านมันไอ้ศพบอกว่าบ้านมานะ
บ้านมันนะ
ใครได้ศพมาบ้านมานะ
เจอแล้วมึงมึงมาช่วยกูจัดคนนึงก็ได้นะแบบให้เพื่อนเล่น
ลงอ่ะ
วอลเราเยอะ
ยิงไม่โดน
ซ้ำซ้ำซ้ำคนนึง
แคนแคนเควิน
เนี่ยตรงกูตัวหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยมา
โอ้โหโทษด้วยพี่
เอ้ยชุบชุบเพื่อนหน่อยกลางไฟเห็นไหมเพื่อนนอนอยู่
ไม่ต้องเอาไปหรอกทิ้งไว้เนี่ย
ตัวกากจัด
พี่กายเปลี่ยนเกงดิ
โอ้ยเหี้ยเตล่า
มองไกล
กระจอกก็คือกระจอกไอ้เหี้ยตายแค่นั้นชีวิตยังไม่นะกูไอ้คุย
ไอ้เหี้ยผมแข็งจังวะ
กูที่ร้านไอ้ควายแต่ไม่รู้จุดยืนเลยไอ้เด็กเหี้ย
ขี่แอ๊กไอ้เหี้ยแกงขี่แอ๊กไอ้ควาย ขี่แอ๊กควายวะฮะไอ้เหี้ยแก๊งเตล่าไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยหิวไอ้เหี้ยหิวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวนั้นกูยกสองรอบไม่ตายอ่ะเหี้ย
เก่าเลยเฮียอย่างเก่าเลยรุ่นดอยออบรุ่นดอยออบรุ่นดอยออบ
กูชอบเลย
ไฮไลท์ไฮไลท์วันนี้นะครับไฮไลท์วันนี้นะครับ
ไม่ไหว
ไฮไลท์วันนี้นะครับ
กระจอกมากไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกาก
ไฮไลท์
พวกกูไม่ได้ตัวไอ้เหี้ยไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยฟอร์มนะเหี้ยแก๊งเตล่าไอ้ควายไอ้เหี้ยควายแก๊งกากไอ้ควาย
ได้แน่นอน
ไอ้เหี้ยเตล่าแก๊งกากไอ้ควาย
ไม่ไหวกับพวกกูอ่ะ
พี่ยังพี่อย่าอย่าเข้ามาวัดงั้นที่พี่หลังไม่เอานะพี่
ไอ้เหี้ยควาย
พี่โผล่กลางไฟมาวัดไม้คนเฉย
รีบไปไปเลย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 
เคนไปเคนไปเสียบดิ
เสียบกลางวงมันดิเสียบกลางวงมันอ่ะ
ขับรถไปเสียบเลย
โอ้ยช้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระเบิดมาระเบิด
ระเบิดระเบิดมันออกพร้อมมันออก
เฮ้ยระมือระเบิดมา
มามา
เอ้า
ระเบิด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 เราสวยสวยมาก
มือระเบิด
เอาเพื่อนดิ
มือระเบิดกูตายเฮีย
ปืนปืนบ้านมันปืนบ้านมันรถบ้านมันกูล้มกูล้มกูล้มนะ
สามห้าดำสามห้าดำสามห้าดำ
กูล้มนะกูล้มนะกูล้มนะ
ได้สองศพเอากลับมาหน่อย
พี่เนาะ
กูโดนกดกูโดนกด
พี่ตอนผมอยู่กับพี่
เพื่อนหน่อย
ไอชาเอารถไปไหนปืนล้มสอง
สวยมากสวยมาก
เออ
ปืนได้นะพี่ผมไปลอย
ทำไปทำไปปืนอ่ะ
ไอพีหลังบ้าน
กู
ยิงพี่
ผมกูเพื่อนนะหลังบ้าน
ได้ค่ะได้
เอ้ยต่อศพหน่อยต่อศพหน่อย
พี่ผมมา
โดนซ้ำผมโดนซ้
เอ้ยขัดเพื่อนหน่อยเพื่อนซ้ำอยู่
นั่นแหละบ้านมันมัน
ปืนล้มสองปืนล้มสอง
เฮ้ยปืน
ปืนซ้ายลงปืนซ้ายลงไกลเสาแดงไกลเสาแดงนี่เห็นปะ
กำลังวิ่งไปอยู่วิ่งไปเอาปืน
แก้ตัวนั้นน่ะเดี๋ยวปืนสองตัวกูกดให้ในกาวไฟอ่ะ
เอ้ยเอาศพมัน
ปืนล้ม
ล้มล้มล้มไกลล้ม
ไม่ทำไมล้ม
เอาศพมาศพมาศพ
ปืนล้มอีก
วางวางวาง
เอาปืนไกลดิปืนไกลดิเช
เลยวางเลยวางเลย
จีบหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนอีก
ฮัลโหลพี่ต๊อดเอาปืนมาให้
เพื่อนก่อนเราเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยจ้าพี่คิมยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไม่ไม่เขาเห็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร reset reset
ก่อนนะเพื่อนก่อนสวยมาก
มาแพ็กกลางขอแค่แพ็กกลางพอแพ็กกลางไฟคืนแล้วมาแพ็กกลางมาแพ็กกลาง
เฮ้ยมาซ้ำมาซ้ำ
กูมามา
เอาเดี๋ยวไปคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยติ๋มไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มาแจกกูอีกตัวนึงนะครับเหี้ยนี่จะมาแจกโอ้โหมาแจกกูอีกตัวนะครับ
ดึงศพต่อย
ได้เหรอ
แก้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 ปืนหมวกหน่อย
ตายตาย
ซ้ายเนินอ่ะ
มาแจกกูอีกตัวนี้มัน
ไหลปืนก็ไหลถึงศพพี่
เอ้ยปืนก็ถึงบ้านนะปืนก็ถึงบ้าน
ไหนนิดนึงพี่ต้น
บ้านหน่อยกลับบ้าน
ไม่ไหนไม่ไหน
ปืนอยู่ตรงศพ
ล
บ้าน
ลงปืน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 ลง
ปืนลงผมถึงผมถึง
ศพบ้านมันเยอะมาก
เออไปเล่นปืนก่อนไปเล่น
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องย้ายไม่ต้องย้าย
คุยอะไรมาแจกเฮ้ยเอาเหี้ย
กลัวอย่างควายเล่นแบบไหนก็ไม่ชนะกูหรอกไอ้เหี้ย
ขอโทษ
เคยชนะพวกกูไอ้เหี้ย
มึงฟังนะคือมึงไม่ไหวอาเซโดซูนูซีดีมานาโซโฮเลโบเอลาเจเดเนซีนีมานาโตบาซูเปโซบาซูเปโซ โออาโซเปโซอาโซเปโซ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตีเป็นไก่เลยเนี่ย กูตีเป็นไก่อะกูตีเป็นไก่ไอ้น้อง
ใส่กระจอกไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยใส่กระจอกไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยใส่กระจอกไอ้เหี้ยแม่งโคตรกากไอ้แกโคตรกากไอ้เหี้ยแกยาวอ่ะไอ้เหี้ยแม่งสู้กูไม่ได้เป็นสักตัวไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยควายตรงนั้นเลยไอ้เหี้ย มึงเอาควายมาเล่นบอลเซล่าไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้โง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่ไอ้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 เด็กเหี้ยเด็กเหี้ยโง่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 ไอ้เด็กเหี้ยโง่โง่
มึงมันโง่มาคือมึงมันโง่คือมึงไม่ชุบที่งานร้านคือมึงพลาดคือมึงพลาดแล้วหนึ่งอ่ะ
ใช่
ที่ไม่ชุบพวกกูครับมึงพลาดไอ้เหี้ยตีกันร้านอย่างโหดบอลเล่นรีบโอ้โห
เฮ้ยเวลาเวลา
ไอ้ขำมาไอ้เหี้ยกูขำมาไอ้เหี้ยตัวฮาเหี้ยตัวตลกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกากไอ้ควายไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครไหลไปนู่นวะ
เอ้าไอ้ดิ
มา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 ลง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 
ลงลงลงมาดินี่มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยกระทืบเลยกระทืบเลย
กลับมามึงฟังกูกลับมาก่อนไม่เล่น
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามืออย่ามือมึงขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
เนี่ยเกี่ยวได้
ช่วยผมหน่อย
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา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 ตรงนี้พอตรงนี้พอตรงตรงรถกูพอนะตรงพอพอ
ล้มหนึ่ง
ตรงพอพอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวยครับสวย
ไอ้บอลจะมาสวยมาก
กูโดนยิงกูกดโอเมก้าไม่ได้
เห็นเพื่อนได้มามามาขึ้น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 มาเลยขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
ส่งมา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 
ขึ้นมา
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายดึงศพดิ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 ดึงศพไปดิ
ดึงศพดึงศพดึงศพ
เฮ้ยเคี้ยวมาฝรั่ง
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยมาแพ้ตายมาแพ้ตายดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
โอเคโอเค
นี่นี่ปืนนะปืนปืนด้านหลังเราอ่ะ
ไว้
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
มาแพ้ตายหน่อย
เฮ้ยมามาฆ่าตรงนี้ให้หน่อยฮังตัวนึงตัวนึงสายมือพี่เนี่ยเอามาให้พี่สามหน่อย
เปิดล้มเปิดล้มเปิดล้ม
กวยอ่ะ
เล่นพี่บอสพี่บอสเล่น
ทำไปทำไป
ปืนอยู่ซ้ายนะปืนอยู่ซ้ายนะ
เฮ้ยชุบมันนี่หานี่ดิหานี่ดิ
มึงหมดที่มึงหมดที่มึง
เป็นคุยล่ะเป็นคุยล่ะคุยอ่ะขยะคุยอ่ะคุยอ่ะคุยอ่ะขยะเหี้ยเตะละเหี้ยกากคุย
หน่อยฮังแทงทางคนนึงหน่อยดิ
ตัวงอตลอดเลยเนี่ย
ไอพี่มันทะลุมามันทะลุมา
เพียงออกเพียงออกเพียงออก
ทางออก
น่าชุบเพื่อนหน่อยสวยสวยมาหลังบ้านคนนึงยิงให้หน่อยถึงแล้วผมจะถึงแล้ว
ยี่สิบบอยี่สิบ
กูอะไรวะ
เดี๋ยวไอ้ยิ่งกากตัวมึงตัวกากเลยเหี้ยควายยิ่งกากไอ้สัตว์ควาย
หวยเหี้ยขี้ควายสัตว์ตัวมึงอากาศสุดเลยสัตว์เสียไม่ได้
ไม่พร้อมก็ก้มดิสัตว์มึงไม่พร้อมก็ก้มดิไอ้เหี้ย
ตัวมึงตัวโง่เลยตัวมึงตัวโง่เลยเหี้ยตัวหิวไฮไลท์สัตว์เหี้ยตัวหิวไฮไลท์เหี้ยควายหิวไปมึงหิวไปมึงหิวไปมึงหิวไปเหี้ยขยะไอ้เหี้ยเสียงก็จอมในควยเฮ้ยถามหน่อยดิมันกากใช่ไหมกูรู้ว่าไอ้นั่นมันกากใช่ไหม
ไปเอาให้ไกลไปเอาให้ไกล
เหลือตัวนี้คนนึง
ผมไม่ตาย
หลังไม่พร้อมก็ก้มไอ้เหี้ยไม่พร้อมก็ก้มไอ้ควาย
ลุงมีแรงปืน
มึงไม่ก้มเลยสัตว์กูถามไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่
ขับมาลงบ้านมันลง
อ่าผมลงบ้านมันผมลงบ้านมัน
เออฝั่งบ้านมันแล้วลงฝั่งบ้านมันนะลงฝั่งบ้านมันเล่นไป
คุยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยขยะมึงคุย
ลงฝั่งบ้านมันลงฝั่งบ้าน
คุยอ่ะเป็นคุยป่ะเป็นคุยป่ะ
ดักเพื่อนหน่อยดักเอาเพื่อนหน่อย
ชุบเลยชุบไวนะชุบไวชุบเลยชุบเลยชุบไว
เหี้ยอะไร
ฝั่งบ้านมันลงฝั่งมันเอามาด้วยเอามา
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรขยะไอ้สัตว์
เอาศพเอาศพเอาศพหน่อยเอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรขยะ
ไม่ได้ไหวไม่ได้ไหวไม่ได้
ชุบไวชุบไวชุบเลยชุบไวชุบไวชุบไวมากชุบไวมาก
ทำดิดิกก่อนดิกเอาเพื่อน
ชุบเลยชุบเลยชุบไวมากเร็ว
ไม่มีไม่มีศพเลยไม่มีศพเลยไม่มีศพเลย
ยิงบ้าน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 เพื่อนกูบ้านบ้านยาวเลย
เยอะไว้สัตว์
สับบ้านเลยสับบ้านเลยสับบ้านเลยสับบ้านสับบ้านเอ้ยไม่สับก็ได้นะไหวไหวไหว
ตายไอ้เหี้ยควายดีควาย
สัตว์คุยอะไรสัตว์
ควายอะไรเหี้ย
คุยอะไรสัตว์มึงไอ้ควายดิเหี้ยไอ้สัตว์คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์คุยอะไรขยะคุยอะไรสัตว์คุยจนขยะสิเลยคุยอะไรสัตว์คุยอะไรแบบพี่กูไม่ได้ล้มตรงนี้สัตว์มึงเหี้ยมึงเหี้ยขยะไอ้สัตว์
เลยนิกนิกสับบ้าน
คุยอะไรขยะไอ้สัตว์
นี้นะอย่ามากัดตรงนี้อย่ามากัดตรงนี้กลับไป
ปืนน้อยเอาปืนมาวิ่งมา
กลับไป มันมากูโดนกดกูโดนกดบ้านบ้านมันกูโดนกดนะมาทุบเพื่อนนะกูโดนกดอยู่บ้านมาโดนกด
เพื่อนเกิดเพื่อนเกิดแน่นอนหรือเปล่าวะ
มาก็มาแล้ว
คุยมือเหี้ยขยะคุยมือสัตว์คุยมือไม่ปากไอ้เด็กเหี้ยคุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์กูยังไม่ดับเนี่ยไอ้สัตว์มึงเอากูเอากูดับหน่อยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ศูนย์ไม่ดับ
คุยอะไรแล้วกูดับเปล่าแล้วกูดับสไฟเปล่าแล้วกูดับสไฟเปล่าแล้วกูดับแล้วกูดับสไฟเปล่าไอ้สัตว์แล้วกูดับสไฟเปล่าไอ้สัตว์แล้วกูดับสไฟเปล่าไอ้สัตว์คุยอะไรมึงคุยอะไรมึงคุยอะไรมึงตัวมึงกากไอ้สัตว์เสียไม่ได้เหี้ยเสียตลอดไอ้สัตว์ตัวได้แต่แก๊งร้อนเหี้ยเหี้ยขยะไอ้สัตว์พอแก๊งเท่ากันไอ้สัตว์เงียบปากไอ้สัตว์ไอ้ควายเหี้ยขยะ
นี่นี่เหี้ยเหี้ยเสี่ยว
เหี้ยขยะ
เหี้ยอะไรฟอร์มมึงเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
ดึงศพมาหลังกูปากอุโมงค์ดึงศพมาปากอุโมงค์ดึงศพมาปากอุโมงค์กูเบรกให้
สัตว์ไอเด็กเหี้ยตายสองไอ้สัตว์เด็กเหี้ยเสี่ยวไอ้ควายเล่นก็กากนะมึงไอ้หัวควายจอ
เยอะมึงอ่ะไอ้ควายแก๊งมึงยังกากเลยมึงอย่าแพ้ไอ้สัตว์
บ้านเรากับเรา
ไปทำศพไปไว้ทางโน้นเอาศพไปไว้ทางโน้น
เหี้ยไอ้สัตว์ตายไอ้สัตว์ไอ้กระจอกมึงแพ้ได้ไอ้กระจอกเหี้ยเสี่ยวเหี้ยเสียตลอดนะมึงไอ้ควายเหี้ยแก๊งหิวแสงไอ้ถั่วงอกมานี่ดิไอ้กระจอกนี่ดิมานี่ดิฟอร์มหรืออะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวฟอร์มหรืออะไรมึง
ดึงศพมาอีกดึงศพมาอีก
คุยมึงเหี้ยขยะคุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์มึงคุยอะไรเหี้ยขยะมึงคุยอะไรมึงคุยอะไรเหี้ยขยะมึงคุยอะไรสัตว์มึงพูดดิมึงพูดดิสัตว์มึงพูดดิมึงพูดดิสัตว์พูดดิดิมึงพูดดิดิสัตว์เหี้ยขยะมึงพูดดิดิเหี้ยขยะไอ้สัตว์มึงพูดไอ้สัตว์มึงปากไอ้เด็กเหี้ยปากไม่มีไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์
สัตว์อย่าชงเยอะสัตว์ถ้าทุลุไปมึงตายหาแน่สัตว์ไอ้เหี้ยเบียวเดมอนสเลเยอร์ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยมานี่ดิสัตว์ไอ้เหี้ยเบียว
มึงใครอ่ะมึงใครอ่ะชื่อมึงใครโนเนอะไรมึงกูไม่รู้
มึงอะไร
มึงคือใครอ่ะมึงคือใครมึงเป็นใครมึงเป็นใคร
มึงคุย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 มึง
แล้วมึงใครอ่ะแล้ว
คุยมึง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 ที่ขยะคุยมึงที่ขยะคุยมึงคุยมึงขยะ
ช่วยยิงบ้าน
ไอ้ควายมึงมีหมามึงมีหมาสัตว์มึงมีหมาสัตว์มึงมีหมามึงมีหมาสัตว์ไอ้เหี้ยมึงมีหมาสัตว์เกิดมาไม่มีชื่อไอ้สัตว์เกิดมาไม่มีชื่อ
ฝั่งบ้านเรานะเอ้ยใครใครตีตายแล้วไม่รู้ว่าจะเอาศพไปไหนบ้านเราบ้านเรา
เอายี่เพื่อนตายเหรอตายเมื่อไหร่วะ
เยอะมากมันโดนมันตายเยอะมาก
ดึงศพไปดึงศพไปเพื่อนดึงศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อย
ตัวนี้ได้กูดึงศพให้อีก
ไอ้ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยบ้านเราบ้านเราช่วยยิงหน่อย
ดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไปดึงศพดึงศพดึงศพ
เพื่อนด้วยมึงดูเพื่อนด้วยจริงจริงจริงเลยจริงเลยไปเล่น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 
นิดเดียวไวสัตว์
ไม่ได้
ควยมึงที่หมาไอ้สัตว์ไอ้ควยมึงไอ้ขยะ
เตรียมไปวดเลยวะโดนปืน
ได้แค่นี้เดี๋ยวมึงได้แค่นี้มึงได้แค่คนยืนนิ่งมึงไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควายไอ้แก๊งกระจอกไอ้เหี้ยเสียตลอดนะมึงควายไอ้เหี้ยกระปือลือโลกมึงกระจอกเสี่ยวไอ้
เด็กเสี่ยวไอ้สัตว์
เอ้ยมึงยศศพไปดิมึงยศศพไปดิ
มันเกิดมันเกิดขึ้นมาได้ปะ
แอบก่อนนึง
มา
ไปไหน ยิงหน่อยปะไกลยิงไกลยิง
รอวิ่งไปพร้อมกันรอวิ่งไปพร้อมกัน
ยิงดึงให้หน่อยยิงดึงให้หน่อยยิงดึงให้หน่อย
เอาเลยเอาเลยวิ่งวิ่งให้วิ่งให้
เกี่ยวหน่อยเกี่ยวหน่อยเกี่ยวหน่อย
เอาทำไมตัวยืนนิ่งวะเอ้าทำไมตัวยืนนิ่งวะ
กระแดะ
เอาตัวเป็นที่อะไรยืนนิ่งวะ
ขยะ
ไม่เรากัน
ตัวตัวเป็นที่อะไรยืนนิ่งวะเดินไม่ได้ด้วย
เก่งอ่ะ คุยเรามึงไว้น้องไอเด็กเหี้ยโคตรจอกไอสัตว์แก๊งมึง
ขยะไอ้สัตว์นี่ไอ้ควายเนี่ยไอ้ขยะไอ้สัตว์ตัวมันขยะที่สุดเลยไม่ควายมึงทำกลับรับไม่ได้ใช่ไหมควายสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์โดนกลับรับไม่ได้ดิเหี้ยทำรับไม่ควายดิเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โดนมาไอ้เหี้ยไม่ไหวหัวร้อนเหี้ยไอ้ขยะไอ้สัตว์ตัวมึงกากสุดเลยควายดิเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควายตัวขยะเลยเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยสุดเลยพวกขยะไม่เสียเสียไม่ได้เหี้ยมึงเสียตลอดไอ้ควายขยะไอ้สัตว์มึงกดได้แต่แก๊งเล็กเลยควายแก๊งที่ไม่พร้อมไอ้สัตว์ไอ้ขยะมาขอพูดเรื่องอะไรมึงไอ้ขยะมึงขอพูดเรื่องอะไรมึงไอ้ขยะไอ้สัตว์
ตอนที่เราบูรีโร่นะมึงสัตว์กระจอก
ขอพูดเรื่องอะไรมึงไอ้ขยะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ขยะไอ้สัตว์ตัวขยะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสียไม่ได้เหี้ยเสียตลอดไอ้เหี้ยเล่นกับใครก็เสียตลอดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์
ควายทำตัวเป็นเด็กนะมึงไอ้ควายโตโตเป็นควายไอ้โง่ไอ้ควายแก๊งกระจอก
อะไรของมึงไอ้ขยะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสียเสียตลอดเลยนะมึงเหี้ยพี่เสียไม่ได้หรอเสียตลอดไอ้ขยะไอ้สัตว์
วงโดนแล้ว
อะไรเนี่ยควายขับรถเหี้ยอะไร
แม่คุยไอ้เหี้ย
ไม่กล้า
มันออกมาแล้วมันเห็นไหมน่ะจะพังแล้วน่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย รถกูจะพังเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมรถกูจะพัง
จ่างเราโคตรเนียนนะจ่าง
มันไม่เห็น มันจะพังนะเจ๊ชมพูข้างหลังอ่ะหน้าเรเบลทางข้างเรเบลพวก
กูกูหล่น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 
หลุดลงตอนล่วง
เฮ้ยไอ้
เดี๋ยวมันไปลูกพี่
ไอ้ผมผมล่วง
เกี่ยวเลยพี่ต๊อดเกี่ยวเลย
รถพัง
เทล่าตก
กูตัวนึง
เทล่ามันตก
มีลงมา
หลังแล้วนะ ต้องกูไปนะ
โอ้พี่พี่ต๊อดหลังขวา
ลงมากูนี้ลงมากูนี้
หลังขวา
หน่อย
เฮ้ยไอไอเชฟพี่เราเรา
มาเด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 
ได้ได้
เอ้ยกดไว้กด
ปืนพี่
ไว้กดไว้
ปืนปืนระวังพี่ระวังหลังจอระวังหลัง
ฉางตามมาฉาง
ไป
อย่าเล่นเยอะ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 ตรงนั้นน่ะ
ผมไปหน้าผมไปด้านหน้า
ตรงกลางให้หน่อย
ไม่ได้ไงอ่ะ
ตรงกลางเพื่อนโดนอยู่เอ้ย
มันมามันมามันมา
เฮ้ยมันมาถมเยอะ
ใช้ออปชั่นกันหน่อย
รวมหน่อยรวมหน่อยเออมาขึ้นมาเล่นบนถนนดีว่าเลยได้
ไปดึงไปดึงไป
ขึ้นไปขึ้นไป
กลางตบฝั่งกดใช้ของได้ดิ
ไปล้ม เล็กแสดงล้ม
เอ้ยไปล่างเนิน
เพื่อนเราโดนออกไป
เอาวินดิเอาวินดิ
ไม่ได้ไม่ได้มาแพ็คมาแพ็คมาแพ็ค
เอา ฝั่งไหน
ไปเล็กแสดงออกมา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  วิ่งมาหากูวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา
เฮ้ยส่งมาฝั่งมามาฝั่งเรเบลฝั่งเรเบล
วิ่งสามห้าสี่ห้า
มือที่ขยะ มาฝั่งเรเบล ตบมาฝั่งหน้าเรเบลนะตบมาฝั่งหน้าเรเบลนะ
ยิงให้หน่อยดิขวามือ
ปืนตายปะปืนตายปะ
ยังยังมึงไม่ชุบเพื่อน
ล้มล้มล้มเป็นปืนล้มอีกไอ้ฉางตาย
โอ้โดนขี้ดังไอ้เหี้ยควยปัญญาอ่อนจัด ดิดิกูกูเพื่อนกู
ไอ้เชี่ยอะไรก็กากไอ้เหี้ยกระจอกมึงว่าเชี่ยอะไรมึงไอ้สัตว์
โอ้ยรำคาญไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็โดนทำ
ไอ้ปืนมันกดปืนมันกด
เอาเพื่อนดิ
กูโดนฟรีนะกูโดนฟรีนะ
ไหนตรงไหนพี่กาย
จะตาย ไอ้
นี่นี่นี่
ตรงตรงซ้ายตรงซ้าย
นั่นไหนชุบได้ชุบได้
ไอ้สัตว์โง่ขวาตรง
สติสติ
เอ้ยยิงยิงตัวจะซ้ำ
ซารถซารถตู้สีน้ำเงิน
เล่นทีกินทีละโซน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 
กูหน่อยสวยสวยสวย
นะกูล้มนะกูล้มนะกูล้มนะเฮ้ยปืนอยู่กูตรงตรงดินตรงดินตรงดินเห็นเปล่าข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะเออเออกูโดนอยู่ตรงปืนเลยกูอยู่ตรงปืน
ล้มล้มมันมีมันมีอีกตัวนะมันมีอีกตัวนะตรง
เออไอสัตว์ปีนขึ้นมาก็ฟรีแล้ว
อยู่กูค่อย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 กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำสวยมากสวยมากแก
มาลุกนะ
เอ้ยเอ้ยไหวไหมพี่กาย
กูโดนฟรียาว
บนล้มบนล้มบนล้ม
เยอะตรงจอเยอะตรงจอเยอะ
เขียได้พี่เคน
เยอะ
แม่งเลยลุมแม่ง
ล้ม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 
ปืนล้มปืนล้มสวยเอาปืนนี้สองตัวเลย
ปืนอยู่กู
ฉางฉาง
ตายตัวนึงปืนตายตัวนึงกดไว้กดไว้กำลังมาอีกตัว
พี่คิมพี่คิมกลับมาก่อนพี่คิมปืนพี่คิมพี่คิมพี่คิม
เดี๋ยวพี่ไปเอาปืนข้างล่างไอ้การไอ้การมันดัน
มันลึกซ้ำมันลึกซ้ำ
กูล่วงนะกูล่วงนะปืนมันสวนกูนะกูล่วงกูล่วงข้างหลังข้างหลังกูโดนกูโดนข้างหลังเนี่ยมึงเห็นเปล่าข้างหลังข้างๆบ้านเราอ่ะ
ไหน
ปมตัวเองมาล้อไอ้ควายปมตัวเองมาล้อเหี้ย
ตรงดินอ่ะตรงดินอ่ะตรงดินอ่ะ
โง่ไอ้เด็กเหี้ยไม้เดียวไอ้กระจอกไอ้ควายตัวมึงยังกากเลยไอ้เด็กเหี้ย
คุยอะไรสัตว์คุยอะไร
ไปดูมึงก่อนปะ
คุยอะไร
เหี้ยจอกเหี้ยซ้ำไม่ตาย
คุยอะไรอะ
เด็กเหี้ย
ดีหน่อยดิไหนด่าคนอื่นเขาหน้าเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขยะ
หน้าเหี้ยมึงอ่ะ
กูไอ้เหี้ยแก๊งยังกากไอ้เหี้ยนี่ตรง
ที่กูรู้ว่ามันนั่นน่ะ
เก่งให้ได้เหมือนปากหน่อยเด็กเหี้ยกระจอก
ยิงยิงให้หน่อย
ปืนขอปืนหน้าเลเบลตัวนึง
ไอ้สัตว์ไหนคนรวยหน้าตาดีหน่อยดิฮะไหนคนรวยหน้าตาดีหน่อยดิ
เลเบลโซน่าเลเบลโซน่าเลเบลพี่คิมพี่คิมเล่นไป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 
ไอ้เหี้ยมึงตัวกากเลยอ่ะไอ้สัตว์มึงปากดีอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยมึงมาอะไรเหี้ยโกงตัวอะไรของมึงวะฮะ
สาม มากูมา
ไอ้ควายไอ้สัตว์เป็นไอ้ขยะควายยังกากเลยมึงมึงมึงชุบมันเกิดมาดิมามากูเปล่า
เอามาสองสองเป้าสองสอง
เหี้ยป่าดิควาย
อะไรมึงอะไร
มึงหิวแสงมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้กระจอก
แสงตัวไหนมึง
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงไอ้ควายมึงจะด่าเหี้ยอะไร
มึงชื่ออะไรไอ้ควายไอ้โง่มึงชื่ออะไรวะไอ้ควายฮะเหี้ยเสี่ยวมึงชื่ออะไรวะเหี้ยกระจอกเล่น
เพื่อนกูชื่อจูดี้เป็นควายอะไร มึงจะทำเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยเออไอ้ควายไอ้เหี้ย ไอ้สติมึงเต็มปะเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรไอ้ควายไอ้โง่
ตัวหลังตัวนึง
เล่นไปเรื่อยอ่ะที่เนี่ย
ไอ้กากไอ้กากไอ้เหี้ยติดวัดไอ้สัตว์ติดวัด
ไปข้างหลังตัวนึงฮัลโหลวิ่งไปข้างหลังตัวนึงวิ่งไปข้างหลังตัวนึงวิ่งไปข้างหลังฮัลโหล
กูจะได้ไฮไลท์แล้วกูจะได้ไฮไลท์แล้วไอ้เหี้ยกูจะได้ไฮไลท์แล้ว
มึงด่าดิไอ้เหี้ยตัวเนี้ยมึงด่ามาดิตัวเหี้ย
ลืมแม่งดีลืมแม่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำมึงต่อยมันดิต่อยมันดิ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเลี้ยงมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไอ้กระจอกมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวต้องปล่อยมันล้มหนีควายปล่อยล้มหนี
วัดกันมาทีละตัวเลยดิไอ้ดิดิวัดมาดิดิ
มาเดี๋ยวมึงเหี้ยอะไรมึง
ปล่อยวัดดิปล่อยวัดดิปล่อยวัดดิ
เวลาเวลาควาย
ควายที่เป็นควาย
อะไร
ควายกระเด็น
เออเออเออเหี้ยหมาเหี้ยควายสัตว์อะไรเนี่ยควายเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ที่พวกกูเล่นกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า